แยกกันฟาร์มเลยก็ได้
ได้
เนี่ยเดี๋ยวกูลงแล้วเนี่ย มึงแยกไปที่เพื่อน
เปิด
こっちに向かうべきだね。
เฮ้ย ตรงนี้มีนะ
あっちに悪い子がいる。
ฮะ
ตรงนี้มี
面白くなりそうだ。
ตรงไหนข้างหน้ากูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ด้านหลังด้านหลังมึง
ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกูอ่ะ
ตัวเดียวมึงเห็นตัวเดียว
เผื่ออาจจะมาหากูอะ
リロード中だ。悪ガキどもを全員説教してやったよ。
เคลียร์เคลียร์
มีไหม
หมดละหมดละหมดละ หมดยังวะหมดแล้วเด้อ
ไอ้เหี้ย ตกใจหมดเลยสัส
ตีวะน่ะไอสัตว์
次のリングまで残り45秒。
หมดแล้วใช่ไหม
ด้านล่างด้านล่างมีอีกด้านล่างมี
結構そうだね。
ด้านล่างมี
フーリガンが周回軌道の外にいる。
23 46
เขา
42กอฟ้าหมดเลย
เขาไม่เห็นนะ
อยู่ด้านล่างด้านล่าง
ตรงนั้นเลยไอ้ตรงที่ชูบอะ ทั้งตีเลยนะ
อุ้ย อีหมาเหี้ย
ขอฟาร์มแป๊บนะ
ไอ้ตรงที่กูยังฟาร์มไม่หมดเลยนะ
อือฮึ
แล้วมันจะไปกันแล้วนะ
อือฮึไปไปไปมา
อยากได้กระสุนไลท์ครับ
ด้านล่างมีด้านล่างมีด้านล่างมี
แล้วก็แม็กซ์ไนด้วย
ยังไม่เห็น
วิ่งไปฟาร์มแล้วกูลงก็ได้
เขาขึ้นไปฟาร์มตรงนั้นก่อนได้ไหมอ่ะเขายังฟาร์มไม่หมดเลย
ได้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  ยิงหมายิงใครหน่อยไหม
ขอเวลาหนูแป๊บเดียวนะ
ยิงหมาใช่ปะ
เออ กูดูให้เถอะนะ ของกูก็พอมีอยู่แล้วนะ
ของกูก็พอมีอยู่ จริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันควรแก้บั๊กนะว่ามันไอเนี่ย มัน
กูเกือบวิ่งแล้วอะไรเหี้ย
เสียงอะไรอ่ะ ตกใจอ่ะ
กูตะกี้กูว่าเกือบลวง
หาเฮฟวี่ให้หน่อย
ด้านในบ้านมีไอ้ตรงศพอะมี ตรงศพอะมี
แล้วป้ายิ้มไปไหนแล้วอ่ะ
ตรงนั้นแหละ
มันวิ่งลงข้างล่างมาแล้ว
ตรงเนี้ย
こっちにちょっと散歩しよう。
อ๋อมันมาฟาร์มตรงนี้
มันก็จะไปยิงเรา
อืม
มันเห็นว่าเสียเปรียบมันเลยวิ่งออกมา น่าเสียเปรียบอยู่แล้วด้านล่างสักขนาดนั้น
เสียง มันขึ้นอันนี้ไปอ่ะ
ขึ้นปืนไป
ใช่ข้างหน้าเลย
ครบเลยสามตัวใช่
ยิงไปเลย
ไม่ทันวะ
จะล้ม ตามนะตามนะ
ไอ้เหี้ยติดคือ
เอาไอ้เหี้ยกูติดคือ เออไอ้เหี้ยเหมือนกันเลย
เอาเราลงไม่ได้
โอ้โหแล้วพี่
สัตว์เลย
ไม่ กูสองคนติดคือ
ที่คืออะไรเนาะ
ติด
ข้างบนเลย
ผนัง
อยู่ข้างล่าง เอาเทงก่อแตกเอาเทงก่อแตก แป๊บนึงกูขอชาร์จเกาะไว้ก่อนแป๊บนึง
จำแผ่นตรงนั้นแหละ
อยู่ด้านไหนด้านไหน ไอ้สัตว์เอ้ย
น็อก ตรงนี้ จำ ข้างบน เกียนอยู่ในตอนนั้นน่ะ
กูน็อกแต่กูจะน็อกแล้ว โอ้ยกูน็อกวง
สู้ๆเพื่อน
เออเธอมาชุบไปชุบพี่ไม้ก่อนก็ได้
กูไม่
ชิวชิวฮิวตัวเองฮิวตัวเอง
มี แป๊บนึง ไม่แค่ใส่ลิงก์
ฮิวตัวเองก่อนฮิวตัวเองก่อน
ฮิวตัวเองก่อนให้ตัวเองเลือดเยอะๆก่อน
ไอ้สัตว์
ไม่มีฮิชิวเหรอ
ไม่มี
มีชิวเขาก็ไม่มี
ไม่มีป่ะมีชื่อป่ะมึงอ่ะ
แค่นี้เธอพอก่อนเธอพอก่อนเธอพอก่อน
ไม่รู้
เดี๋ยววิ่งหาให้เดี๋ยววิ่งหาให้
これで半分。リード博士が私を殺そうとしなければ。の、ほら立ちな。あんたはまだまだ戦える。
อยู่ในกล่องศพเลย
โอ้โหไม่มีที่ชิวกันเลยเหรอไอ้สัตว์
อีค้างไอ้สัตว์
เดี๋ยวนะมี อันนี้มาเอามานะ แบ่งกัน
シールドをリチャージしてる。回復する。すぐに済むさ。
มีแค่สองตัวเหรอ
ตายหมดแล้วด้านบน
ข้างบนอีกตัว
บนตัวหนึ่ง ไปกันรีบเข้าวง
มีอะไรไหมข้างบน
มาดูไปดูนะ
ของแต่งนิดหน่อย
กูเข้าวงก่อนนะ
อ่ะฮะ
ตามมาแล้วกัน
ข้างหน้า มันได้ยินเสียงอะ
ไม่เหี้ย ช็อตกันจะหมด
นู่นนู่นนู่น
ได้เข้าไป
ไกลเลย
ยิงหมาเหรอ
เขาทำก็ได้ สุดช็อตกันจะหมดพอดี
เมื่อกี้มันโดดมา ไม่ใช่
ケアパッケージが来る。
อ๋อ
みんなで仲良く使うことを忘れずに。
ไอ้ไม้แหลก มาละ ไม้คือแหลกคือ
軌道をあっちに変えてみよう。
อยากได้ไซลิงครับ
เดี๋ยวนึง
ระวังตี้ข้างหลังนะ
อ่ะฮะ
回復中。
มีสลิงเท่าไหร่
หมด
นี่ไง
ไล่ก่อแตกไล่ก่อแตก
น็อก
หน้ากูหน้ากู
ไอ้เหี้ยขอฮิวก่อนขอฮิวเกาะก่อนแป๊บนึง
シールドをリチャージ中。
เก็บเกาะไปเก็บเกาะไปเก็บเกาะไป ไม้บอกหน้ามันตรงไหนไม่รู้ขอฮิวเกาะก่อน
シールドをリチャージ中。
ตอมไปฟาร์มตรงมันก่อนไปฟาร์มเอาของก่อน
攻撃を受けてる。
โอ้ยเหี้ยฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
あそこに敵がいる。シールドをリチャージしてる。
เดี๋ยว
ขอชิวได้ไหม
มีเอาไป
ชิวไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวเล็กก็ได้
เอ้ยนี่ได้
กูมีชิวเล็กอยู่12 อัน
ไม่มีช็อตกันเลยเหรอวะ
อยู่ตรงนู้นอะ
ไม่เป็นไรไปหาไม้กันหาไม้กัน จะตรงไปแล้วป่ะ
กูมีคูณ6อะมันมองลำบากตรงนู้นตรงนู้น นั่งแอบอยู่ ฮ่าฮ่าก่อแตก
ไม่รู้ว่าฝั่งนี้มีหรือเปล่า
เขาไม่เห็นนะเขาไม่ถึงอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเคาะให้
วิ่งขึ้นมาก่อน
ตรงไหนตรงไหน
ระยะไกล อยู่ตรงหินนั่นน่ะน่าจะขยับแล้วล่ะ เห็นปะ แต่มันอยู่แถวเนี้ย
ไม่เห็นอะ
ขึ้นบนนี้
軌道をあっちに変えてみよう。
เราอ้อมไปข้างหลังอ้อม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 ไปฝั่งนี้อ้อมไปฝั่งนี้ไปหา position เลยไปอยู่ข้างในวงเลย
นู่นอยู่นู่นเจอละ
悪い子がいるよ。
เธอขึ้นมานี่ขึ้นมานี่มายิงนี่มายิงด้านบน
เขาไม่ได้อยู่ใกล้เธอ
あっちに敵だ。
ได้ยินเสียงละไม่ยอมหากูละตัวหนึ่ง
นี่
ออกเทนไปนะ
ったく、敵を見つけた。
เจ็บสัตว์เลย ตรงหิน
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
重力の得意点を見せてあげよう。ほら、これで
นู่นนู่น
21
เธอกลับมาไม่ต้องไปไล่แล้วกลับมากลับมา
気分も上がるだろ。
มันมีบัตรฮาวอยู่ฝั่งนู้น อยู่ที่ยานอ่ะนั่นนั่นน่ะครบตีเลย55
シールドをリチャージ中。
ขวามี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 ขวา ขวามีนะบอกก่อน
回復する。すぐに済むさ。
มันจะวิ่งขึ้นข้างบนนะ มันจะขึ้นบนหินอะ
ตรงเนี้ยระวังนะ
こっちに向かうべきだね。
นี่ ใครปาไอตัวของแอดไปอ่ะ
ไอ้ไม้ปะ
skill แอดอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้ปลาไม่ได้ปลา
จะขึ้นเล่นในบนนี้ไหม
ねえ、こっちに行かないかい？さあ、
มันปลาอักมา
平常心で行こう。
ข้างบนน่าจะมีอะ
もう次のリングにいるよ。
มีตี้หนึ่งตอนแรกอ่ะมีตี้หนึ่งตอนแรกอ่ะ
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ขึ้นมาก็ได้ขึ้นมาก็ได้ปะกูมี มี skill อยู่
แคมป์หาที่แคมป์เลย
ข้างล่างเลยข้างล่างเลยข้างล่าง
นั่นน่ะข้างหน้าน่ะ
ตรงนั้นมี
เลยข้างล่าง
的に表現すると、
ฝั่งนั้นมี
เดี๋ยวกูจะปัก ulti ไว้
向こうに敵だよ。
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างเนี่ย นี่นี่
ขอเก็บระเบิดไปนึงนะ
敵に撃たれてる。
โอ้ยสัตว์
หนัง
部隊の登場だ。
ไอ้เชี่ย
ว่าสันก่อนจะแตก อันหนึ่งกูชิวกูชิวกูชิว พี่ไม้อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ข้างบนข้างบน
โอเคโอเคโอเค
ระวังด้านล่างด้านล่างด้านล่างมีด้านล่างมี ด้านล่างมีนะ อันติ5 วิ ไอ้ skill 5 วิ
เหมือนมีเสียงจากข้างล่าง
ข้างล่างมีข้างล่างมีข้างล่างมี อย่าแดกไอ้สัส ไปแถวตรงนั้น
เขาเปลี่ยนนะเขาเปลี่ยนเป็น alternator นะ
อือฮึ
อ่ะฮะนู้นมีฝั่งนู้น
มันยิงกันอยู่
ข้างหน้าเลย
กอดท้องกอดท้องใคร
ตัวบนตัวสี่
ตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้ว
มีระเบิดปลาเข้าไป
นี่นี่ตรงช่องมะพร้าว
ไปข้างหลังข้างหลัง
เอาเดินไปเดินไปเดิน
จะตายจะตายจะตายข้างล่างอ่ะ
กำลังไปกำลังไป
กี่ตัวกี่ตัวข้างล่างอ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียว
ดรอปนะดรอปนะ
เอาเลยไหม เออ
หมด
部隊がトップ3か。
ชุบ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 
มาสับเกาะ
おや、ちゃんとこのくらいの傷ならなんてことないさ。
เหลือสองตีเหลือ สองติ มีชิวใหญ่เปล่า
ข้างล่างอ่ะ
มีชิวใหญ่ไหม
มีชื่อใหญ่อะมี
シールドをリチャージしてる。
อยู่ข้างล่างเลย
ขอเวลาชีแป๊บนึง
リングが閉じるのにみんな外にいる。
นี่นั่งหินนั่งหินนั่งหิน
กูมีอันติอยู่มีอันติอยู่ มาเห็นใช่ปะ เดี๋ยว
มีตัวอยู่ใต้ตีน
รอมันรวมก่อน
อีกสอง
เดี๋ยวรอให้มันรวมก่อน
5 6เกือบแตก
โยนตีนะโยนตีนะจะเข้าเปล่าโยนตีนะ
มึงมาช่วยกูหน่อย น็อกน็อกน็อก
จัด
ขอชื่อแป๊บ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 
กูไล่วสันกูไล่วสัน
น็อกน็อกน็อก
ก่อแตกก่อแตกจะน็อกจะน็อก
กูโยนมั่ง ไหนวะ
リングは近い。残り45 秒。
นี่
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
เออขอพี่ดีขอพี่ดีขอพี่ดี
แป๊บนึงเอ้ยไปอย่าเพิ่ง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 
ไอสัตว์เอ้ย
ขอเถอะกูขอเถอะ สักตัวสิ
กูน่าเอาเองที่ผายเลย
ผมเล่นโกเองนะครับ
エーペックスのチャンピオンとなりました。みたいな足で走りな。
อะไรอะเนี่ยปืนอะไรกันเนี่ย
มีคนลงกับพวกเธอหรือเปล่าน่ะ
ไม่มีนะ
หรอแล้วเมื่อกี้มันเส้นสายสีม่วงคืออะไรอะ
<laughs> แต่กูว่ามี หรือเปล่า
เหรอ มีละ มีกระโดดไหม
มีกระโดดไหมเออง่ายดีเนาะ
ตะกะมันป่วยมากไอ้สัส
背中を晒したくないが、少し散らばりすぎてるね。
น่าเป็นตรรกะเชิงวิทยาศาสตร์
เอาเปล่า R30 skin ทองเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
อะไรวะ
วันนี้กูจะเล่นปืนลูกรัก
มีใครเอาคูณสองไหม
เขามีแล้วเขามีแล้ว
เนี่ยอยู่เนี่ยมาเอานะถ้าจะเอาอะ เพราะว่ากูเล่นอันไหนๆกูจะไม่ใช้คูณสองเด็ดขาด
ทำไมวะ
เพราะมันไม่ถนัดยังไงด้า
เฟียวอะ
อยากได้จี้เพิ่มอะ ข้างบนเซน
เขามองไม่เห็นอะ
บนหลังคาบ้านเลย ไปทางนี้ก็ได้
チリだね。
ไม่ต้องไปสู้มันหรอก เสียเวลาชิบหาย
ชิวเล็กจะหมด ไม่ใช่จะหมดหรอกขาด3 อัน
มีอยู่กี่อัน
เป็นโรค ชอบให้ไม่ชอบให้ของขาด
ขึ้นเรียกข้างบนมา
นี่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 มีคนจะไปเปิด airdrop กำลังจะไปเปิด airdrop นะ มันชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนข้างบน
เกียร์สองตีแป๊บนึง
นี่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 
อะไรละ
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
โน่นโน่นโน่นข้างบนเลย
แย่อยู่นะตรงนี้
ให้มันดูก็ได้
ไอ้เหี้ยไม่โดนหัววะ ก่อแตก141ตัวโดดอะ
เป็นเทเลทับบี้อยู่บ้านนี่ดีกว่า
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เนี่ยเราก็นั่งนิ่งๆ เรามันใส่โนแล้วเราค่อยไอ้นี่
ยิงอะไรฟิลมา
63เวท
ยังไม่ได้ยิงใครเลย
あっちにバカがいる。
บ้าค่ะ จะบ้าเอ้ย
ลงมาละลงมาละ
มันโดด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  เดี๋ยวน่าจะมาบ้านนี้
ไม่ละไม่ละ
ดูให้อยู่ ตัวลงมาสองตัวนะ
อือฮะอือฮะเอามาอยู่ที่นี้นะ ดูให้ด้วย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
あそこに敵がいる。
มีโดนกิฟโตอยู่ตรงนู้น
วาคิลี่วาคิลี่ลงไปนะ ลงมาลงไปสามตัวครบนะ ตอมระวังนะ
เสียงชาร์จไรเฟิลอยู่ทางเขาอ่ะ
นี่นี่นี่
นี่นี่
悪い子を発見。
มันเห็น
แป๊บนึงชาร์จแป๊บนึง
ตรงรถเนี่ย เตด
ตีกันอยู่ตีกันอยู่
เตดกอม่วง45
มันมีคนเปิด airdrop ไปแล้ว
ไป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 
ที่หกแม่ง
88น็อกหนึ่งตรงนี้ตรงนี้
ไอ้ต้มปลาไผ่มีปลาไผ่มี
โอ้ย
52ก่อแตก
ใจเย็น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 
すぐに済むさ。
ก่อแตกตัวหนึ่ง
シールドをリチャージしてる。
วันนี้มีนะไอ้ตรงนั้น
อ่าฮะเขาดูทางนี้ให้แป๊บนึง
เงียบหมดแล้วนะ
เอ้ยมันมีคนมาอยู่ใกล้เขา
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ตรงไหน
คนวางที่คิว
ตอมหลังหลังแกระวัง
44
นี่นี่นี่ตรงนี้โล่งตรงนี้โล่ง ฟรีได้ฟรีฟรีฟรี
เกาะแตก
44ก่อฟ้า
เข้าเนื้อเข้าเนื้อเออ
เชี่ยรีโหลดไอสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยเนาะ
หลังหินนั่นแหละ
ไอ้เชี่ยสไนจะหมด
เธอเก็บไว้ก็ได้เธอเก็บไว้ก็ได้เดี๋ยวเขาคอยเคาะเอง หลัง
41กอแดง
88หลังหิน88หลังหินก่อแตก
ダメージはくれてやったね。
อีกสองอีกสามตีอะ
40กว่าเกาะแดง
เธอเอากล่องมาเธอสับกล่องเข้ามา มาเร็วมาเร็ว
มันอยู่ในถ้ำเหรอ
มันไม่ได้อยู่ในถ้ำมันแอบอยู่หลังหินอะเมื่อกี้
หลังต้นไม้น่ะมะพร้าวน่ะ
おっと、敵だよ。
มะพร้าวน้ำหอม
เข้ามาหินนี้เข้ามาหินนี้นะเขาขยับนะเขาขยับนะ
มีตรงนี้มีตรงนี้มี
เดี๋ยวอยู่นี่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 
こっちに散歩しよう。
นี่หลังหินตรงนี้หลังหินตรงนี้
กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
มันจะเข้า เกาะแตก
เธอระวังตรงนี้นะ
คอลิชันเกาะแตกของแก ยังจะรู้ดิพี่ทัศ
กดมาเรื่อยๆอะ
ลงซ้ายลงซ้าย
ใช่ใช่มันมีตัวหนึ่งที่มันอยู่ตรงนี้
ตีตัวเนี้ย
สองตีครบแล้ว
ไม่เห็น
นนอยู่ด้านใน
เห็นไหมเห็นไหมมันแอบมันแอบมันแอบอยู่ข้างใน
ตัวเดียวเหรอ
ตรงนี้มี
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
มันมาฮิตชิวอ่ะ
มันเริ่มฮีชิวแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยมันตัวนั้นปล่อยมันเลย รอดักเอาอย่างเดียว
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
มันจะเข้ามันจะเข้า
บิวหลังหิน บิวหัวแตกบิวหัวแตก
นี่50
หลังหินหลังหิน64 64
หลบ ulti หลบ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  skill หลบ skill หลบ skill หลบ skill
อยู่ข้างบนนะ
เวทก่อแตกเวทก่อแตก เวท70เข้าเนื้อ
น็อก ทางหิน
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
เออ
น็อกเรียบร้อย
ไหลต่อยไปอย่างนี้สัตว์
ขี้เกียจ reload กระสุนเลยสัตว์เอ้ย ยิงนิดเดียวเอง
แบงโกยนะครับ
エーペックスのチャンピオンとなりました。
ใส่ซุ่มไอ้เหี้ย
เราแม่งเล่นระยะไกลกันหมดเลย
ใส่ซุ่มใส่ซุ่ม ยิงไปหน่อยเดียวเอง
1,200สัตว์